บายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหม่องสุบอนเนาะ พบพ้อกับช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เฮามาเบิ่งมาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
มาเบิ่งแบ่ อืมมันกำลังเบ่ง อืมกำลังเบ่ง
เห็นแต่ตีน
อืมเฮาก็ได้แต่ตีน นั่งลงเอาไม้นั่งลงมันสิมันอาย อืม ลูกมันน่ะตีนดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็กตีนมัน ตีนมัน เบ่งออกลูกเบ่งออก เบ่งออกเบ่งออก
บิ๊กบิ๊ก
เหลือหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งลูก อืม ตัวซีคือแม่แท้นอ
บี
อ้าวน้องไม้ก็สิ สิตายน้ำแบะอีกเลย
เบ่งตัวแหวะ
เบ่งซอยแบะ
เออเออ
เบ่งออกลูกเบ่งออก
เออ เออ จั่วออกเลย
เออถ้ามันอันนั้นก็ เบ่งลูกเบ่ง อืมอืมเบ่งเบ่ง ตัวสุดท้ายเลย แม่มันมันมีอยู่แม่สามโต สามโตก็คือว่า ซื้อตั้งแต่พอน้องแทนขึ้นมาได้ประมาณ เดือนสองเดือนเนาะไผว่าก็ว่าบ่เห็น อืม ตีนหรือหยังเด้
เออ เด้งอีกยังเหลือน้อยเดียว เด้ง
ว่ารอลุ้นเนาะพี่น้องว่าว่ามันสิได้จักโตตัวนี้นะ แต่ละแม่มันได้สองโตแม่นี่มันสิได้จักโต แบะน้อยนะฮักกำลังสิออกมาแล้ว
เอาอีก
อืมอีกน้อยนึงลูกอีกน้อยนึง อีกน้อยนึงมองก็เห็นค่ะ
กระเจี๊ยกระโตแล้ว
อืมดังกำลังสิออกมาแล้ว อืมถ้าว่าหัวมันออกมาวิดคือว่าปุดเลยแหละนี่นะ
โอ้โห มันออกทางหัวมันเอาไว้อยู่
เออถ้าตีนกับหัวมันคือกันกับคนแหละ คนกระทาอัน หัวออกวิดบ่าออกวิดมันก็ปุดแหละ แม่นบ่ป้าลุงพ่อแม่พี่น้อง
เอาอีก แบะตัวใหญ่ขึ้นได้นี่ บได้ได้ตัวหนึ่งตัวที่สองก็เลยออกเนี่ย
ตัวที่สองนี่ก็ออกง่ายแต่ว่า
ตัวที่สองมันเรียนดังกันมาหรือเปล่า
อืม อีกลูกอีกอีก มันลูกแล้ว เบ่งนะแม่ลูก เห็นแต่ตีน
กะสิออก
หัวออกมาแล้วหัวออกมาแล้วอืมตัวสีดำ โอ้ยติ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยติ่งโอ้ยโอ้ย ตัวสีดำ
คือบุปุดออกมาค่ะ
นี่มันกำลังสีเบ่งเดี๋ยวมันเบ่งแบบนี้ก็ เห็นมันติ่ง
เห็นแต่เกงกับบัว ตีนกับบัว
เด้นั่นนะ ออกมาแล้ว อ๋ออันนั้นเห็นวะถ้าพี่ว่าแล้ว
ตีนขนาดออกแท้
อืม อืม
เบน่ารักเบน่ารัก
มันออกแบบนะแบบธรรมชาติ
เบ่ง เบ่งอีกเบ่งอีกเบ่งอีก
อืมเงยหน้าขึ้นเลย
หันใจกำลังทีลูกแหลแต่เดี๋ยวมันออกมาแล้วมันแหลนหรือเปล่า มันอย่างได้หรือเปล่า
เออ เออมันแห้งมันอันนั้นแค่ไหนมันกัน แล่นั่นแหละ อืม เหลือหน่อยหนึ่ง โอ้ โอ้ ได้แล้วโอ้ตัวสีดำ
ตัวสีดำ คือคือแม่ เอื้ออีกตัวหนึ่ง
เราลุ่นเราส้มนะว่าสีได้จากโตเนาะพี่น้องเนาะออกมาแล้วตัวหนึ่ง
เขา
สองโตพี่น้องเด้อได้ออกมาแล้วตัวนี้ตัวนี้ก็สีดำคือกัน
ตัวแม่
อืม
นุ้ย
ได้แล้วสองโตพี่น้องโตสีดำ อืม ตัวแม่เบิดแทะเลยนี่นะ
สวดตัวถึก นำ
อืม
พันผมนู่นนี่
ได้สองโต ไล่เลี่ยกัน อืมฮึมฮึม
หมูปักเลย
เรียกเอาลูกแล้วไหมลูก
เออไป
อื ม
อืมอย่าห้องเด้อ
ได้พอได้ยามหนาว
ลูกแม่ ลูกลูก
ได้แล้ว
ลูกแม่ลูกตัวนั้น
ได้สองโตแบะนี่เขาว่า บ่ให้กินนอกมัน แต่ว่า นอกมันก็กินได้คือกันแต่ว่าบ่ให้กินเพราะว่ามันสิกินข้าวกินข้าวคืองัวนี่แหละ มันสิกินข้าวอันนี้บ่ได้กินถ้าบ่เฮาบ่กินนอกมันก็ บ่เป็นหยังว่าซะ อ
อืมื
ม
อืมนุ้ย ไอ้ผาเอาหน่อย โอ้ ไอ้ผาเอาหมดตัวคน
ได้สองโต
ใหญ่ตัวนึง
อืมสีดำ
เบิดโซ่
เบิดสอง
ยังมีตัวหูได้ตัวหนึ่ง ตัว นั่นบ่มีอะไรแก
โอ้ยลูกหนาวหาหนาวคือบริยาลูกเด้
มันหิวนม อืม อืมแพ้มือแพ้มือไปเลย ไปหาลิ้นสิ นี่ แล้ว เรียกเอาลูกตัวเองนะแม่ ลูกขึ้นนะแม่ ที่ไหนก็ได้ตัวนี้ เดี๋ยวเขาดี เรียนกำลังกินก็
แนวใดก็ ถ้าผิดพลาดอันใดก็แม่น้องแทนก็ขอโทษขออภัยเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่แล้วก็อยู่ดีมีแรงสู่ผู้สู่คน แล้วก็ สบายดีปีใหม่เนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้ อยู่ดีมีแรงสู่ผู้สู่คน อย่าลืมแน่ได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนให้แหน่เด้อป้าลุง ฝากช่องให้น้องแทนนะแม
หาช่องต้องแทนเด้อป้าลุงอย่าลืมกดติดตามช่องต้องแทนเด้อป้าลุง
อืมแน่ได้ก็ คลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแรงสู่ผู้สู่คนสบายดี